ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำ ระบบการกรีดยางนะครับ ของยาง พัน600นะครับกับ 251นะครับ ผมจะเน้นไปที่ พัน600กับ 251นะครับ เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางนะครับปลูก 2,000 นี่เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นจำนวนมาก ผมก็จะเน้นไปที่ 2,000 นี่นะครับ ก็ มาเบิ่งกันเลยนะครับ สำหรับยางพันแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ พัน251นะครับ พัน251นะครับก็ สำหรับยางที่ใช้ระบบ แบ่งกรีดเป็น3หน้านะครับแบ่งกรีดเป็น3หน้า ก็จะใช้ระบบการกรีด มีดเว้นมีดนะครับ วันเว้นวันนะครับวันเว้นวัน พัน251จะเหมาะกับการกรีดวันเว้นวันนะครับ เพราะว่า ยางที่ออกหลายในมีดแรกนะครับ มีดที่สองก็สิบ่หลายปานใดนะครับสิบ่หลายปานใดสำหรับพัน251นะครับ ก็ เฮากับพักให้ต้นยางได้มีเวลาผลิตน้ำยางนะครับยางจังจะได้เปอร์เซ็นต์ดี นะครับ อันนี้ คือพัน251พัน251นะครับก็ เซียนอ้วนก็สิแนะนำวิธีการกรีดไว้ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับต่อไปก็จะเป็นระบบการกรีดนะครับ ระบบการกรีดของยาง พัน600นะครับ พัน600นะครับแบบแบ่งเป็น3หน้ากรีดนะครับก็จะมีวิธีการกรีด แบบ2พักหนึ่งนะครับ2พักหนึ่ง จังจะได้น้ำยางดีนะครับจังจะได้น้ำยางดี ต้องกรีดแบบ2พักหนึ่งนะครับ ก็ แต่ว่าส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนตัวของผม เทคนิคของผมส่วนตัวของผมของเซียนอ้วนนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ที่มาแนะนำให้ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับก็ถ้าผู้ใดอยากนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้นะครับเทคนิคส่วนตัวของผมเซียนอ้วนนะครับ ก็คือ ที่กรีดมีดเว้นมีดนะครับกรีดมีดเว้นมีด ในกรณีอากาศดีๆนะครับ อากาศดีๆอย่างเขาออก สมมุติว่าเขากรีดยางต่อเนื่องนะครับกรีดยางต่อเนื่องมา อากาศดีๆนะครับ อากาศดีๆกรีดมีดเว้นมีดนี่ ยางออกดีเขาก็กรีดมีดเว้นมีดเว้นมีดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ในกรณีที่ มีเหตุ ที่ต้องหยุดนะครับ ที่ต้องหยุดกรีดยางไป2มือ3มือนะครับยาง600จีตั้งจาก251นะครับ ถ้าเขาหยุดไป2มือ3มือแล้ว กลับมากรีดนะครับยางจีบ่ค่อยออกนะครับเขาก็ใส่วิธีการเบิ้ลซะก่อนนะครับ กรีดเบิ้ลไปซะก่อนต่อไปกรีดเบิ้ล2มือนะครับ กรีดเบิ้ล2มีดซะก่อนนะครับ พอยางกลับขึ้นมาออกดีนะครับเขาจังค่อยกรีดมีดเว้นมีดนะครับ แต่ว่าเขาก็สังเกตอากาศไปน้ำนะครับ อากาศ ถ้าอากาศดีเขาก็กรีดมีดเว้นมีดเว้นมีดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอากาศบ่ดีนะครับเมื่อใดอากาศบ่ดีอากาศร้อน นะครับเขากรีดแล้วยางมันออกยางมันบ่ออกหลายเท่าที่ควรนะครับเขาก็สามารถที่จะเบิ้ล มีดที่สองได้นะครับ เบิ้ลมีดที่สองเพื่อให้มันได้น้ำยางกลับมาใกล้เคียงกับ ปริมาณยางในหนึ่งมีดนะครับ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของเซียนอ้วนนะครับ นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการกรีดยาง1,600นะครับ ครับก็ต่อไปนะครับ ต่อไปผมจีมาแนะนำ ข้อดีของการกรีดยางมีดเว้นมีดนะครับ ข้อดีของการกรีดยางมีดเว้นมีดหนึ่งนะครับมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมีสวนยางของตัวเองนะครับ ประมาณ500ถึง1,000ต้นนะครับ ก็สามารถที่จะกรีด รับจ้างสวนอื่นนะครับ สวนอื่นเพิ่มอีกจัก1,000ก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาใส่วิธีการกรีดแบบ สลับนะครับเมื่อนี้กรีดสวนนี้1,000มาอีกมือหนึ่งกรีดสวนนี้อีก1,000นะครับ วิธีการนี้ก็จะเฮ็ดให้เรา มีรายได้เพิ่มนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ครับข้อที่สองนะครับข้อดีข้อที่สองก็คือ นะครับ ต้นยางของเรา สีบ่ส้มนะครับสีบ่ส้ม เนื่องจากมันต้นยางจะมีเวลาพักนะครับ มีเวลาพักในการ ผลิตน้ำยาง 48 ชั่วโมงนะครับ 48 ชั่วโมงก็จะผลิตน้ำยางให้เรา ต้นยางก็จะมีเวลาพักนะครับ ต้นยางก็จะบ่ส้ม สำหรับข้อดีข้อที่3นะครับข้อดีข้อที่3ของการกรีด มีดเว้นมีดนะครับ หรือวันเว้นวันนะครับก็ เขาก็จะได้ ยางที่มีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนัก ภายในมีดหนึ่งที่เขากรีดนะครับ เขาก็จะได้ยางที่มีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ยางของเขามีน้ำหนักไปขายได้ราคาดีนะครับ อันนี้ก็คือข้อดี ข้อที่3นะครับ ครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นว่า คลิปเซียนอ้วนพอมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้เซียนอ้วนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เซียนอ้วนเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ